โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดกิจกรรมค่ายศิลปะประจำปีการศึกษา 2568 เพื่อยกระดับคุณภาพนักเรียนและเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนการสอนศิลปะ ทั้งนี้เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกิดแรงจูงใจในการสร้างสรรค์ผลงานทางด้านของงานศิลปะของนักเรียนที่มีความสามารถให้เกิดความรักและเห็นคุณค่าของงานศิลปะครับ ที่โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางมรกตจันทารัตน์ ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรมค่ายศิลปะ ประจำปีการศึกษา 2568 โดยมีคณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมโดยพร้อมเพรียงกัน โดยนางสุกัญญา มีชัย หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวรายงานว่า เนื่องด้วยการจัดการศึกษาในปัจจุบัน ส่งเสริมให้มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้เต็มตามศักยภาพ มีความคิดสร้างสรรค์ จินตนาการทางศิลปะ ชื่นชมความงาม มีสุนทรียภาพ ความมีคุณค่า มีผลต่อคุณภาพชีวิต กิจกรรมทางศิลปะ เน้นกระบวนการเรียนการสอนแบบปฏิบัติ ควบคู่กับทฤษฎี เพื่อการพัฒนากระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การฝึกทักษะ และช่วยพัฒนานักเรียนทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญา อารมณ์ สังคม ตลอดจนการพัฒนาการเรียนการสอนทุกด้าน เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนให้สูงขึ้น จำเป็นต้องมีการเตรียมความพร้อมทั้งทางด้านวัสดุอุปกรณ์ เอกสารประกอบการเรียนการสอน สื่อในการเรียนการสอน เพื่อใช้ในการสนับสนุนทางการศึกษา ตลอดจนการปฏิบัติกิจกรรม หรือผลการจัดกิจกรรมต่างๆ ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมการศึกษา ดังนั้นเพื่อยกระดับคุณภาพนักเรียน และเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนการสอนศิลปะ พัฒนานักเรียนให้เห็นถึงความสำคัญ และมีเจตคติที่ดีต่อวิชาศิลปะ นำไปสู่การจัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ และมีประสิทธิภาพ ทางกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดกิจกรรมค่ายศิลปะ ประจำปีการศึกษา 2568 ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้นักเรียน ฝึกทักษะความสามารถด้านทัศนศิลป์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนแสดงออกในทักษะทางด้านดนตรี นาฏศิลป์อย่างเต็มตามศักยภาพ เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกการกล้าแสดงออกอย่างมีความคิดสร้างสรรค์ เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการจัดการเรียนการสอนของนักเรียนให้มีประสิทธิภาพ และเพื่อให้นักเรียนมีความสุข สนุกสนาน ให้มีระเบียบวินัยในการทำงานด้าน นางมรกตจันทารัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี กล่าวว่า มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมค่ายศิลปะในครั้งนี้ จากการรับฟังคำกล่าวรายงานนับว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดี เป็นอย่างยิ่งสำหรับนักเรียนทุกคนที่มีโอกาสได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ กิจกรรมค่ายศิลปะส่งเสริมให้นักเรียนมีพัฒนาการทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมและสติปัญญา เน้นการฝึกปฏิบัติจริง ตอบสนองความสามารถ ความถนัด ความสนใจของผู้เรียน ให้เกิดทักษะ ความสามารถในด้านทัศนศิลปะ ทักษะดังกล่าวนี้สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และมีรายได้เพิ่มให้กับครอบครัว ลดรายจ่ายแก่ตนเอง ครอบครัวชุมชน จากนั้นนางมรกตจันทารัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ร่วมชมการจัดกิจกรรมในครั้งนี้อย่างใกล้ชิด สำหรับโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีที่เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในปีการศึกษา 2568 มีนักเรียนที่เข้ามาศึกษาในโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีประกอบด้วย นักเรียนชั้นอนุบาลจำนวน 36 คน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 174 คน และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 125 คน ซึ่งถือว่ามีจำนวนมากกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมา ซึ่งเป็นผลจากการจัดการศึกษาที่เป็นรูปธรรม ที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการจัดการเรียนการสอน โดยจัดการศึกษาให้นักเรียนได้รับการพัฒนาทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา เพื่อให้สอดคล้องกับการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้มีศักยภาพตามกรอบของการปฏิรูปการศึกษา นอกจากนั้นยังส่งเสริมกิจกรรมด้านการอนุรักษ์ ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม จารีตประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น เน้นการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ ส่งเสริมสนับสนุน ให้ผู้ปกครองประชาชนในชุมชน ให้มีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา โดยมีการจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า จัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตบนพื้นฐานความเป็นไทยตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำรงชีวิตอย่างมีความสุขและยั่งยืนครับ ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการ เคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาสำหรับวันนี้ผมกิตติเล็กชัยและทีมข่าวสวัสดีครับ